โรงกรีดยาง ถาดใส่ยาง อันนี้คืออิหยังก็บ่รู้ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดจำลองเนาะ จำลองสำหรับการกรีดยางของทางภาคใต้ อ๋อ มีฮอดหม่องตากยาง ยางพารา ตากยางข้างใน อันนี้เครื่องมือ เครื่องมืออิหยังบุ แนวเฮาบ่เคยเฮ็ดยางเนาะ ข้างในเนาะจ้ะ นี่คือยางพารา ถังยาง อันนี้ก็ถ้วย ถ้วยใส่ยาง ไปเรื่อยๆ อุปกรณ์การกรีดยาง เขาเอิ้นหยัง มีดบ่ ตะขอบ่ รึอิหยัง เอิ้นบ่เป็นนะจ๊ะ แนวบ่เคยเฮ็ดยาง ตะเกียงแก๊สกรีดยาง สำหรับกรีดยาง ตะเกียงสมัยโบราณ ถัง อันนี้เป็นตะเกียง ตะเกียงทองเหลือง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถุงมือ ถุงมือ สายหยอดน้ำเกลือ โอ้ย หลายอย่างหลายแนว อธิบายบ่ถูก อันนี้คืออะไร อันนี้ก็สิเป็นถ่านติ เครื่องขุดเจาะบ่ เครื่องมือรุ่นเก่าๆ อ๋อ อันนี้ถ่าน ถ่าน เป็นเครื่องมือเก่าๆ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้เฮาเบิ่งเนาะ ดีคือกันล่ะเนาะ แต่ว่าอันใดเป็นอันใด อันใดเฮ็ดอันใดแน่ก็บ่รู้ละจ้ะ เครื่องอัดถ่าน เครื่องอัดถ่าน อันนี้แม่นหยังน้อเนาะ ผู้ใดรู้ เครื่องตัดถ่าน อ๋อ ตัดถ่าน เครื่องตัดถ่านบาร์บีคิวไฟเบอร์ หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว บ่เคยเห็น ไป ไปต่อไปบัดนี้